สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะน้องนุ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วฝันได้จักมื้อน้องนุ่น
ฝันมื้อเช้านี้ค่ะ
ฝันมื้อเช้า
ค่ะ
ช่วงคอนสิแจ้งบ่
ค่ะ
อืมค่ะอ่ะแสดงว่าฝันในมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกค่ะมาตามน้องนุ่นฝันแนวใดนอ
ค่ะ ในความฝันน่ะฝันว่าได้นั่งรถสองแถว นั่งรถสองแถวก็สิมีหนู มีตา มียาย แล้วก็มีหมู่เก่าเต็มรถ
ค่ะ
เต็มรถบัดนี้ก็ขี่ไป ขี่ไปแล้วเพิ่นเห็นร้านน้ำเพิ่นบอกว่าหิวน้ำตาตาบอกว่าหิวน้ำอยากกินน้ำ
อืม ค่ะ อืม
ร้านน้ำมันสิอยู่กลางทางเลย
ค่ะ
บัดนี้หนูก็เลยเคาะรถ เคาะรถให้รถจอด พอรถจอดแล้วก็พากันลงจากรถ ลงเบิดทุกคนเลยในรถน่ะ
ค่ะ
ทั้งตา ทั้งยาย ทั้งหนู ทั้งหมู่เก่า ลงเบิดลงไปซื้อน้ำ
อืม
ตาก็บอกว่าอยากกินตัวนี้นี่อยากกินตัวนี้เพิ่นว่า เพิ่นชี้ไปหาน้ำแข็งไส
ค่ะ
อยากกินตัวนี้ อยากกินก็สั่งเอา เอาตัวนี้ แม่ค้าเขาก็เฮ็ดให้
ค่ะ
เฮ็ดให้แล้วบัดนี้เขาก็ เขาก็ยื่นน้ำแข็งไสให้ ตาก็เป็นคนรับเอา รับเอาแล้วเพิ่นก็กิน หนูก็เลยถามว่าราคาจักบาท เขาบอกว่าห้าสิบบาท
อืม
แม่ยายก็เลยจ่าย ยายก็เลยจ่ายไปแบงก์ห้าร้อย เพิ่นก็พับเงินลงครึ่งหนึ่งแล้วก็พัด พัก พักว่าซั้น เพิ่นก็พับอีกทบหนึ่ง เพิ่นก็ยื่นให้แม่ค้า
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแบงก์ห้าร้อย แบงก์สีม่วงม่วงแหน่
อืม
แม่ค้าก็เอา เอาแล้วบัดนี้ หนูก็เลยถามราคาว่าราคาจักบาท ห้าสิบบาท เพิ่นว่าห้าสิบบาททอนสี่ร้อยห้าสิบ หนูว่าทอนสี่ร้อยห้าสิบ แม่ค้านั้นทอนมาให้แล้วสี่ร้อย
ค่ะ
บัดนี้อีกห้าสิบบาทนั้นมันบ่มี เพิ่นก็เลย ก็เลยบอกให้ลูกสาวนั่นทอนให้อีกห้าสิบบาท ลูกสาวเพิ่นก็มาทอนให้นะคะ
อืม
มาทอนให้แล้วห้าสิบบาท เพิ่นได้น้ำ เพิ่นได้น้ำแข็งไสเพิ่นก็ย่างขึ้นรถ ก็พากันย่างขึ้นรถ เต็มรถย่างขึ้นน่ะ บัดนี้รถก็ขี่ไปทางหน้า บ่รู้ว่าขี่ไปไสหั้นรู้เมื่อบัดนี้
อืม อืมฝันซ้ำนี่
ค่ะ
บาดนี้เห็นเลขในทะเบียนรถบ่
บ่ค่ะ
บ่เห็นเนาะเลขทะเบียนรถบ่เห็นเนาะค่ะน้องนุ่นนี่ฝันเกี่ยวกับราคาน้ำเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเงินเนาะค่ะราคาน้ำแล้วก็ฝันว่าได้ไปกับตากับยายเนาะค่ะ
กับยายตาทวด ยายทวด
ตาทวดยายทวดเนาะค่ะแล้วก็ฝันเกี่ยวกับหมู่นำ
ค่ะ หมู่เก่า
หมู่นี่เป็นหมู่เก่าแม่นบ่
หมู่เก่าแต่สมัยเรียน
อืมไปจักคนหมู่เก่านี่
ก็เต็มรถหลายคนเลยค่ะ
อืมเต็มรถหลายคนเลยละขอถามเนาะค่ะบัดนี้เงินนี่ ยายทวดนี่เอาให้เขานี่ใบห้าร้อยแม่นบ่
ใบห้าร้อยค่ะ ใบสีม่วง
ใบสีม่วงใบห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
อืมบาดนี้เขาทอนมาให้นี่เขาทอนมาให้
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าเขาให้ใบ
เขาให้ใบร้อยสี่ใบ แล้วก็ใบห้าสิบใบหนึ่ง
เขาให้ใบร้อยสี่ใบ
ค่ะ
ก็เป็นสี่ร้อยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ใบห้าสิบใบหนึ่ง
ค่ะ
ใบห้าสิบนี่ให้แม่น้ำก้นแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมใบห้าสิบให้แม่น้ำก้นเนาะค่ะแต่ว่าค่าน้ำทั้งเบิดห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืมเป็นตัวเลขทั้งเบิดเลยค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขทั้งเบิดเนาะค่ะอ่ะถ้าแม่นแนวทางน้องนุ่นคิดว่าตัวใด
ถ้าให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
ถ้าให้เป็นแนวทางนั้น ถ้าเป็นเลขสามตัว
ค่ะ
เลขสามตัวนั้นห้าร้อยเนาะ เป็นเงินจ่ายไป
ค่ะห้าศูนย์ศูนย์แม่นบ่
บัดนี้ แม่น ห้าศูนย์ศูนย์
อืม
กับสี่ห้าศูนย์
แล้วก็สี่ห้าศูนย์
ค่ะ
เป็นจำนวนเงินที่เขาทอนให้
ค่ะ ถ้าเป็นเลขสองตัว เลขสองตัวนี่หนูให้เป็นห้าศูนย์
ห้าศูนย์เนาะเพราะว่าแก้วละห้าสิบบาท
ค่ะห้าศูนย์กับหนึ่งห้า
อืม หนึ่งห้านี่เอามาจากไสคะ
หนึ่งห้านี่จากเงินแบงก์ร้อย แบงก์ร้อย
เขาให้ใบร้อยบ่
แม่น เขาให้ใบร้อย
ใบร้อยมาสี่ใบบ่คะ
แม่นค่ะ แล้วก็แบงก์ห้าสิบใบหนึ่ง
อืม แบ่งห้าสิบใบหนึ่ง
ค่ะ ก็เลยตีเป็นห้าหนึ่ง
เป็นหนึ่งห้าแม่นบ่คะ
เป็นหนึ่งห้าค่ะ เป็นหนึ่งห้า
อืมเป็นหนึ่งห้าเนาะค่ะ
หนึ่งห้า แล้วก็ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสองคนเนาะ ผู้เฒ่าก็เก้าเก้ากับเก้าสอง
ผู้เฒ่านี่ตีมาจากตาทวดกับยายทวดแม่นบ่คะ
แม่นค่ะผู้เฒ่าตีมาจากตาทวดกับยายทวดสองคน
อืม สองคนก็เลยให้เป็นเก้าสอง
ค่ะ
กับเก้าเก้า
ค่ะ
เนาะค่ะก็อย่าลืมสี่ศูนย์นำเนาะน้องนินน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
สี่ศูนย์เป็นหยังจังว่าสี่ศูนย์เพราะว่าที่แรกนี่เขาให้ใบลอยมาสี่ใบแม่นบ่คะ
ค่ะ
สี่ใบกับสี่ร้อยเนาะ
ค่ะ
สี่ร้อยกับสี่ศูนย์ก็อย่าลืมตัดกับหมุนเอาน้ำสี่ห้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
สี่ห้าศูนย์น้องนุ่นให้มาแล้วเนาะค่ะแนวทางน้องนุ่นให้มาก็คือห้าศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สี่ห้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์เนาะค่ะหนึ่งห้าเก้าสองเก้าเก้าเนาะค่ะแนวทางของน้องนุ่นในงวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับน้องนุ่นสุขุสุขคนค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะคลิปที่สองของน้องนุ่นถ้าน้องนุ่นฝันอีกก็สิมาตามให้อีกเนาะค่ะถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วมาตามเนาะค่ะเลขออกวันที่สองอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมสองพฤษภาคมหกแปดเนาะค่ะแนวทางในงวดนี้ค่ะน้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีค่ะ
ขอบคุณน้องนุ่นได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของน้องนุ่นในงวดนี้เนาะค่ะน้องนุ่นนี่เพิ่นฝันเพิ่นว่าในความฝันนี่ฝันว่าได้นั่งรถไปนำกันเพิ่นว่ามีตาทวดยายทวดเพิ่นว่าค่ะในความฝันแล้วก็มีหมู่เก่าเพิ่นว่านั่งรถเป็นรถสองแถวแต่บ่ฮู้ว่ารถไผเพิ่นว่าค่ะบ่เห็นเลขทะเบียนเพิ่นว่านั่งไปแล้วไปจอดซื้อน้ำว่าซั่นตาทวดยายทวดนี่อยากกินน้ำว่าซั่นก็เลยลงไปจอดจอดแล้วก็เลยถามแม่ค้าเนาะค่ะถามว่า
ค่ะ
น้ำแก้วละจักบาท เขาบอกว่าแก้วละห้าสิบบาท เพิ่นว่าค่ะ แก้วละห้าสิบบาท เขาบอกแนวนี้เนาะค่ะในความฝัน แล้วยายทวดนี่ก็เลยเอาเงินใบห้าร้อยให้เขาเพิ่นว่าค่ะ เอาเงินใบห้าร้อยให้เขา แล้วน้องนุ่นก็เลยบอกว่าให้ทอนมาสี่ร้อยห้าสิบน้องนุ่นบอกเขาแนวนี้เนาะค่ะ เขาก็เลยทอนมาให้ใบร้อยสี่ใบก่อนเพิ่นว่าค่ะ อีกห้าสิบบาททอนให้นำก้นเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เอาใบห้าสิบมาให้เพิ่นว่า แล้วก็ได้แก้วน้ำไปเนาะค่ะ แก้วละห้าสิบบาท เพิ่นก็กินน้ำดูดน้ำเพิ่นว่าตาทวดกับยายทวดเพิ่นมีความสุขได้แก้วบักใหญ่เพิ่นว่าค่ะสองแก้วเนาะค่ะได้คนละแก้วเพิ่นว่าได้ไปสองแก้วเพิ่นว่าตาทวดกับยายทวดเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถไปกับหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ น้องนุ่นให้แนวทางมากก็คือห้าศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ เป็นจำนวนเงินที่ยายทวดนี่ เอาให้แม่ค้าเนาะค่ะห้าศูนย์ศูนย์เลขสามตัวค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์วงกลมให้เน้นนี่ราคาน้ำเนาะค่ะห้าสิบบาทเนาะค่ะ แล้วก็หนึ่งห้าเนาะค่ะ เป็นเงินที่เห็นเนาะค่ะหนึ่งห้าเป็นหยังจังว่าสั่นเพิ่นว่า เขาเอาใบลอยให้เพิ่นว่าค่ะ เขาเอาใบลอยให้ มีใบลอยกับใบห้าสิบเพิ่นว่าค่ะ ใบลอยนี่สี่ใบ ใบห้าสิบนี่ ใบหนึ่งเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งหานำเนาะค่ะ แล้วก็เลขสามตัวสี่ห้าศูนย์เนาะค่ะ สี่ห้าศูนย์นี่เป็นจำนวนเงินทอนเนาะค่ะ เงินทอนเขาทอนมาให้สี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะค่ะ ที่แรกให้แต่ใบลอยเพิ่นว่าใบห้าสิบบาทมาให้นำก้นเพิ่นว่า แต่ว่าใบลอยสี่ใบเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นสี่ห้าศูนย์นำเนาะค่ะ ตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะ เลขสามตัวค่ะ แล้วก็ตีจากฝันบัดนี้เลขตีจากฝันสำหรับผู้เฒ่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าผู้เฒ่าสองคนเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่ายังได้ก็น้ำเก่าเพิ่นว่าสองคนก็จับสองใส่เพิ่นว่า แล้วก็แก้วน้ำคือกัน แก้วก็เป็นเก้าเพิ่นว่าค่ะแล้วแก้วสองสองแก้วเท่านั้นที่ซื้อเนาะค่ะสองแก้วก็คือผู้เฒ่าสองคนคนละอันเนาะค่ะสองแก้วเพิ่นก็เลยจับสองใส่น้ำเก้าสองเพิ่นว่าค่ะเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ หรือว่าก็เก้าเก้าเพิ่นว่าค่ะ แก้วน้ำสองแก้วเนาะค่ะ ตีเป็นเก้าเก้าก็ได้ หรือว่าผู้เฒ่าสองคนเนาะค่ะ เพราะว่าตาทวดกับยายทวดตีเป็นเก้าเก้าก็ได้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็ได้ให้เก้าเก้าเลขสองโตมาเนาะค่ะ แล้วก็สี่ศูนย์เนาะค่ะจำนวนเงินเนาะค่ะเพิ่มเติมมาสี่ศูนย์จำนวนเงินวงกลมให้เน้นคือกันเนาะค่ะตอนนี้มากคือกันเพิ่นว่า เป็นหยังจังว่าสี่ศูนย์เนาะค่ะ เพราะว่าที่แรกนั่นเขาเอาใบลอยให้สี่ใบเพิ่นว่าค่ะ เอาให้ก่อนเลยสี่ใบเพิ่นว่าก็เลยจับสี่ศูนย์มานำเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของน้องนุ่นในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นสุขูสุคนค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ